นี่พอของเจ้านะทวนที่ว่าทวนที่เป็นเรื่องของเขาเว้ย
บ่คิดเห็นตั้งแต่กี้ใจเจ้าตั้งแต่แรก และตกมาข้าวนางน้อยลจนามาเลยกู ใจนางมักนอผู้นี้สิจำอ้างดอกอ้างกัน
ตอนหน้าต่อตาพอ มนทา เอาลูกสาวของเจ้าออกมาเถอะนี่มนทา
และจิตมานางเมยเมย ลำเพลินแต่น้ำ
พอมันยืนอยู่ทั้งคน มันไปลำพัดน้ำหมักดำๆนี่นะ
คนอยู่ในโลกนี้บ่หวังสนดอกเอิงไอ
อาศัยพออาศัยแม่บ่ได้แล้วแต่มันจะไปใส่แล้วเว้ย
และพอสิจำนางให้ไกลเมืองลูกบ่ ว่า
บ่ต้องมาท้าทายเว้ย
ซาตาโตกวางแล้วสิขอสนดอกเอิงผัว
ไป
ถึงสิลาสัวเมียนบ่ไปพี่ คนเดียว
ต่อหน้าต่อตาเรา
สิขอตายน้ำใจ บ่ห่วงไป มานอนโส
ไปเลย
น ละนางหากวอนวอนอายผัวนางให้เพ้อ งอเจอว่าเราจะน่าหนีเน่ แล้ววาสนา อินโอ พอจำให้ แม่นอ่างมือ เอ้ย พ่อจ๋า
แม่นยัง
อะไรเราจะน่าหนีเสียเราจะน่าไปอยู่เสีย
แล้วแต่มันจะไปตายใส่ละเว้ย
พระองค์พี่
มนทา
ไล่ลูกหนีจากบ้านมาเมื่อคือสังหลาย
สั่งแท้ละ
แม่ไม่เคย
ลูกเคยไปมาคือสั่งเสียงเอาแต่โคตรต้นแต่พระองค์
แมนอยู่แล้วเหรอเว้ย ลูกเขยของพ่อทั้งหกมีแต่ผู้จบจบงามๆแล้วนี่มันหยัง
เสด็จพ่อ
ผัวมีกันนิติการจนาแม่ก็ฝากด้วยงอ
มาริวันฉันธนาสารพีอยู่ในเกตเมือง
ค่ะเสด็จพ่อ
มาเอาเสด็จแม่ของเจ้าเข้าไปท้องพระโรงเลย
หากผิดบอกน้อง เอาไปเลี้ยงยิบไปวาง
เร็ว
เพคะ
เด้องอ
เพคะเสด็จพ่อ
เมืองน้องให้ดีเด้องอ
ยิ่งอยู่ไปยิ่งใจอ่อน
รักษาตัวรัก
เสด็จแม่
ลูกเขยของพ่อ
ตัวน้องเด้องอเด้อ
เสด็จแม่
รีบตามเสด็จกลับไปเลย
ค่ะเสด็จแม่เสด็จแม่
เพคะ
ขอไปพัก
ออกไปเลย
รจนาเนี่ย
ไม่ต้องมาพิลีพิไลนะเว้ย มึงเก่งหนักมันบ่ ฮะ มึงเก่งหลายมันบ่ บักนี่ก็คือกัน มึง สูว่าสูเลี้ยงสุเกียกันได้ สูว่าสูเบิ้งกันได้ นี่รจนานี่ก็คือกัน ในเมื่อ ในเมื่อ ในเมื่อเธอเนี่ย เห็นมักดำดำเนี่ย ตาเหลี่ยมเหลี่ยมนี่ ดีก็พอก็แม่ เชิญ เชิญเลย
เสด็จพ่อ
ใส่หัวออกจากเวียงจากว่างของเราไปเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อไม่เคยอะไรเลยจะได้ดีเลย
เจ้าเลือกชีวิตของเจ้าเองเว้ย เราก็สิขอคิดว่า เรานี่บ่มีลูกสาวซื้อรจนาอีกแล้วเว้ย
เสด็จพ่อ
ไป ออกจากเวียงจากว่างของเราไป
โอ้
อย่าให้เราเห็นหน้าอีก ออกไป
ว้าย เว้ย
จังไดล่ะจอย
น้ำมึงละพาตูเอาบักเงาะมาบัดเนี่ยกูก็เลยเดือดร้อนน้ำ
ไอ้งูจ๋า
บอกให้เอาล่องกองล่องกองทำไมถึงเอาเงาะ เราก็บ่เข้าใจคือกัน
กูก็ว่าเสียบักทุเรียนมาละ
เอาจะไปยังไงงอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
โอ้ย
เสด็จพ่อคืออะไรเราจะหน้าหนีจากบ้านจากเมืองแบบนี้ไอ้งอ
ตายว่าบัดเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปากเบี้ยวลางงางลางงาง
มันแล้วหนีเลยงอจะไปอยู่ไหน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เศร้าซะเศร้าหายไงแล้ว อดเอา
ไป เขาบ่ให้ดู กับบ่ต้องดูหัวมันนะ
อยู่ใส่
อ่ะสิพา ไปอยู่หัวให้ไปน้ำของเก่าก็ได้ดอก
สิไปเฮ็ดหยังกินล่ะเนี่ย
ไอ้สิพาไปปลูกมะแปงแตงกัวขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวสมบูมะแฟงแตงโมมะโอสมเปรี้ยว
โอ้ย
พอดีละ
มีอยู่แต่เองงอสมเปรียวอะ
บักมาโอ
อืมนี่เด้อเอาเพชรที่ไปขายได้เงินมาลงทุนซื้อผัก
ได้มาแต่ไหน
พ่อเฮียอยู่นี่ละ
บ่ แสดงว่าแสดงว่ามันหนีบ
ไป
ไป
บ่แน่น
สี่แล้ว
เจ้านั่นแหละจะยิ้มหลาย
รจนารจนาบ่ได้ยิ้มแน่งอ
แล้วพ่อกว่าขันยิ้มคือมีน้ำตาเนาะ
อืมยิ้มเศร้าๆ
เนี่ย มันน่าเกลียดมันสิถือเพิ่น
เฮ้ย ผู้ดังเบิ้งโทรทัศน์นี่ถือเพิ่นนี่นั่น
ตึก
เสาเงี้ย
ตึกจังไดกูกาใส่ปากเพิ่นไปอีกคุณไหม
ว้า
เออ
เนี่ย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 เงี้ย
ยายายามันสิถือ
เงี้ยเงี้ย
กินขึ้น
เออ
รสชาติเป็นจังได
อยากมีบักขามจังน้อยก็ดี
มา ไปไปอยู่หัวให้ไปหน้าเขาคือเก่าพุ่นละ
ไปละ เทั้งไอ้ให้ไอ้สิล้ำเลยบ่บัว
ถึงล่ำถึงไห้รอด
ค่อยๆห้อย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 ไปนั่นล่ะเนาะ
ใจงอ
ไปอยู่หัวให้ไปนะมองผีบ่ตองก้นบ่เที่ยวปุ่นละนั่นล่ะเนาะ
ละ อืม เอาจอย ฮะ
ดอกหยังเนี่ย
เอ่อรู้แล้วดอกจัง
ดอกหยัง
ดอกไม้
เออกระดอกไม้ละ
ดอกไม้ไหม อืม
และถึงลูกพี่ขี่ให้ได้ขี่ให้ และใจพี่ ก็ยังดี และยังบ่ทันมีไปที่ส่องเห็นตั้งในอาย ใช่ว่าเป็นคนโกตนตัวยังดำกำไปนำชายเบื้องทอนองที่เป็นแท้ดอกสำใด แล้วพี่สิพาไปยังหัวหน้าบอนเคยอยู่ปลูกหมูมันขันทั่วบังเวแตงตะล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 ะ ไอ้มังมีนางเมียเอ้ย
วน
นางเมียเอ้ย นาง เอ้ย
อืม มา
เป็นอย่างละ
ไป
ไอ้งอแปรงฟันจากเถื่อบ่
อากินอาหารทะเลเฉยๆขี่
นี่อย่างไรเนาะ
โอ้ยเด้ใจฟังคำเบาดังมาบีบีฟังคำเบาดังมาบีบีคือจังใจเชียจีหัวเราจะใจน้องและอายกะตังอยู่คนทางจ้าที่มาซอยทางซอยกันกับน้องมีเครือข้องน้ำข้องกับบาบาสาสารับไปทำน้องผู้เดียว ปากผู้ชายเชื่อไม่ได้จริงๆปากผู้ชายเชื่อไม่ได้จริงๆฉันเป็นผู้หญิงควรต้องระวังตัวมันจะมี ลูกมีผัว ก่อนจะมีลูกมีผัวจะได้ล้มตัวให้ฟังคำพ่อแม่เท่าแก่ถึงจะดี คุณจะตีแท้ทางใดเขาซาคุณจะตีแท้ทางใดเขาซากิริยาเรียบร้อยนางลาทางามหัวยำยามจะได้บ้าทั้งไก่หัวยำยามจะได้บ้าทั้งไก่เจ้าเป็นแฟนชายจังความเมื่อไปยามบันยามบันผู้ยามบัน
พี่น้องเอ๋ย ฉากนี้พ่อจึงตัดสั่งใส่ให้พวกเคยไปหาป่ามาแข่ง ถึงย่ำแล้งแม่นไปหาบ่ได้คนนั้นมันส่วนตาย ในการนี้ การวางแผนขององค์พระญาสมนให้พุทธเขยทั้งหลาย ออกหาป่ามาแข่งกันส่วนผู้ใดบ่ได้มาป่ามาถวายคนนั้นเป็นส่วนตายฉะนั้นแล้วบ่ว่าจะเป็นอัครเอกมหาราชินีของบุตรเขยทั้งหลายได้จัดเตรียมเสบียงอาหารไปส่งมันม้วนจากทีมงานบัวได้บึงรุ่งลำเพลินพระสังทองเงาะป่า
โอ้ยดีนางเล่งเล่งเจ้าเล่งเล่งเล่ เล่งเจ้าฟังสิเล่านิทานเอาให้มันสมบทว่าตาสินขึ้นนี้ดนตรีหาวเสียงพิณกะยาวเสียงแค้นกะเนืองหันเข้าใส่กันก้าวบอนบันเท่ากำกาดำจักว่ากำเวียนหยังจากเงินไก่บ้านมันดาเจ้าทุกจนคนซามันดาเจ้าทุกจนคนซาลูกกะดำปีปีพิษบานลื่นคนเลยมอพ้นสิ้นวาสตาเอาเท่ามาลงเพลอยลงน้ำน้ำอธิษฐานตั้งสองเขือเลยกาวอธิษฐานตั้งสองเขือเลยกาวหากบุญหลายคงพอโง่คงพบกันฮอนฮอดไทยเทวราชอินตาคอยลงมาดูแลเบิงบ่าขั้นเท้าหลายเดือนได้กายปีเลยไงหลายเดือนได้กายปีเลยไงหาเก็บกินมากไม่ในหัวหมูคนหนีบ่พ้นย่ายยาจำสวนตั้งแต่แมวหมูหมาผัดมาก็ยังเลี้ยง นี่เพียงนิทานกล่าวมาเมืองอินทปถาเรื่องเท่ากับกาดำคนเขียนก่อนมาให้ผมท่องจำคนเขียนก่อนมาให้ผมท่องจำผมเป็นคนลำผู้ฟังเป็นคนมวลหน้าเวทีมีแต่คนสวยๆฟอดน้ำกันลอยๆส่งเสียงเชียร์ไปนำพระเอกนางเอกก็มีแต่ผู้งามๆพระเอกนางเอกก็มีแต่ผู้งามๆแม่นแท้บักยืนลำกูว่ามันเสียงเด เด โอ้ยเดนางฉากเริ่มต้นบ่ต้องก้าวไปไกลนักแสดงมีหลายบ่าวปีไส้ขอมวลเดินไปนาคนลำแห่งมวลเดินไปนาคนลำแห่งมวลนอผู้ฟังอย่าฝ่าเมื่อบานเต้านอนอยู่สอดแจ้งเป็นหมูน้ำหลานเงินที่เป็นรางวัลขอบพระคุณเด้อท่านขอบพระคุณเด้อท่าน
โอ้ยเด้ชายโอ้ยเด้ชายมากะบันเมืองใหญ่เป็กจานมีพญาของเมืองอยู่สบายหอนถึงตอนนี้บุตรีสิมากล่าวมีแต่ผู้โกโก้สวยกำลื่นคนตั้งแต่ต้นจนว่าถึงปลายมีแต่คนงามๆสาหรือดังกองเอ็ดวันใดสายสมอนตัดสั่งมูเสนาบวกปอบก็บวนใหญ่สู่สวนชมดอกไม้บาซื่นกินหอมอยู่ในสวนพาลากินพะว่าหอมคุ้มซุ้มแมงภูบินตอมเป็นคูซุ้มแมงภูบินตอมเป็นคูชวนหมูจับดอกนั้นบินมาจับดอกนี้เป็นหน้าอิจฉาบ้านข้างหน้าสิเป็นคู่ของเฮาหรือสิเป็นของเขาแน่บ่นอรุ่นเอ้ย โอ้โอเอ๋ยชอกจำชีวากินดอกไม้ช่วยมาในสวนอุทยานดูตะวันก็เคลื่อนค่อยลอยต่ำเป็นระบายจนค่ำกลับบ้านก่อนเถิดนะ กลับเมื่อบานเมื่อบานเมืองนครเวกจานเสนาเพิ่นกล่าวว่ามีผู้เขาเฝ้าธิดาเจ้าสุรุนพวงดอกไม้ย้ายยาจำสวนพวงดอกไม้ย้ายยาจำสวนก็ได้เป็นคนเหตุให้พิจารณาไว้ให้พิจารณาด้วย
บัวริมบึงเด้อพี่น้องน้ำไปเก่าหมอลำดัง เป็นพลังแห่งเชียร์ให้ซอยดึงแน่เด้อทานละตาวันวานอดพอจ้องมองชายอย่าเปิดใน และอย่าทำให้พี่อายย่ำประสานทรงยิ้มแม่คนโก จงสนองใส่คือทองเอ้ยโอ้ยหน้าโอ้ยนอลั่นนา เอาลุงใหญ่ เป็นหยังมือนี่ ขึ้นหน้าบ่ซืนหน้าบ่บานแถวน้องลุงใหญ่เนาะ
เอานะ เสียให้คอยซืนคอยบานจังได้ เดี๋ยวนี้นะมีคำตัดสั่งจากเสด็จพ่อ ว่าให้เฮาทั้งหก พระองค์เนี่ยออกไปหาป่าเพื่อมาแข่งขันประชันกันถ้าผู้ใดบริป่ามาน่ะ คอขาดเลยเนี่ยนะ
คอขาดแล้วบ่ลุงใหญ่
เอ้า
แม่น
มันสิเป็นอย่างอย่างนาภาษาซ้ำหาปลานั่นน่ะพวกเฮานี่ว่านแหกันเป็นสุคนนั่นตัวนะ
โอ้ย แม่นแล้วหมูเจ้าวานเป็นข่อยว่าเป็นน้ำมูแหม
เอ๊ะ ว่าแล้วสิไปหาป่า พันละเมียของลุงใหญ่ เป็นจังไดล่ะเนาะ
จักเอาโลด
เด็ดพี่
ว่าจังใดเมียของพี่
เป็นจังใดไปหูหาปูหาปลาเป็นตาได้บ่เดี๋ยวนี้หาปลาน่ะน่ะ
ถ้าข่อยเว้าสู่เมียฟังข่อยสิบ่อยากอายเมียพี่
ได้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 บอกเลย
เมียจ๋า
จ๋าเด็ดพี
มัน่บ่ยากเลยนะภาษาเรื่องหาป่าพวกเสด็จพี่ทั้งหกคนน่ะล้วนแล้วแต่มีแต่คนหาป่าเก่งๆตัว
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
มาเว้าให้เด็ดน้องดีใจเถอะคะหาปลาเก่งบ่ตี
แม่แล้วสบายใจได้เลย
ตา ขันสัน ขันสันสันหมู่เฮาก็สบายใจดีตัวสันเนาะจังได้ก็ต้องชนะมักเงาะแม่นบ่น้องล่ะ
แม่นจ้าเอื้อย
เขา อุปกรณ์หาป่าได้ลุงใหญ่เด้อ
หัวเขาหัวน้ำนะลุง
เมียจ๋า
จ๋า
ว่าแต่สิให้พวกพี่นะไปหาป่าใส่ละอุปกรณ์หาป่าใส่ละเสบียงที่สิให้พวกพี่ไปกินตอนเดินทาง
อ้าวกันนั่นเด่นน้องละเอามาผู้ใดได้หยังมากเอามาให้
ลุงใหญ่
ไป
คอยจองวิงเด้อมันหาไง
วิ่ง เอา
เด็ดพี่
เอาวิ่งมาเอาวิ่งมาเอาวิ่งมา
คอยเอากล้องเขานี่ละว่าก่อน
นี่ล่ะอันเนี้ยมันว่าตายแล้วน่ะไปหอดกลางทอกกลางทาง
เอาหน้า
หิวมองใดก็เคยกินมองนั่นตัวค่ะเด็ดพี่
แมนบอเสด็จน้อง
จ้า
ว่าแต่เสด็จน้องนั่นน่ะอยากกินปลาหยังบอกเสด็จพี่เลย
เด็ดพี่คะ
ว่าจังไหน
ไปหานั่นอย่าเอามาเด้อปลาตัวน้อยๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวป้า
ปลาซิวปลาซอยหามเอามาเป็นเด็ดขาดนะคะ
บ่เอาปลาน้อย
โอ้ น้องบ่เอา
แล้วสิเอาอันใด
เอาแต่ตัวใหญ่ใหญ่
เอาตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ซ้ำแขนเลยลุงซ้ำแขนเลย
สบายใจได้เมียของพี่ ให้เมียของพี่น่ะกับน้องๆน่ะ ค้างหม้อใหญ่ๆไว้เลยเด้อไว้ก็ต้มปลาถวายเสด็จพ่อเด้อน้องหล่าเด้อ
แม่นแล้วลุงแม่นแล้วแม่นแล้ว
ลุงใหญ่
จ้าเด็ดพี่
ลุงใหญ่ เจ้าจังจังไหนเจ้าจังบอกจังสันปลาตัวใหญ่ๆมันหายากลุงใหญ่ อย่าลืมอย่าลืมหกคนหกร้อยตัวเลยลุงใหญ่เคยบอกไว้ว่าแม่น
หกร้อยตัวพอดีลุงไง
เอา บ่ต้องคิดยากบ่ต้องคิดยากจังไดเฮาก็หาได้อยู่แล้วต้องว่าหกคนพุ่นน่ะ
มีอย่างโศกันอย่างพี่
บ่มีหยังดอกบ่มีหยังพวกพี่น่ะปรึกษากันจะซื้อว่าสิออกไปทางใดก่อนเสด็จเสด็จน้อง
<laughs> ตีว่าเป็นอีหยังกันจังสันก็เตรียมตัวไปสันตัวมันสิบ่ได้หลายสันเดียพวกน้องวานน่ะนะ
เฝ้าเดินทางเดี๋ยวมันสิสวยมันสิบ่ได้ป่าลายเนาะน้องเนาะ
จ้าปะกันจังสันเดินทางค่ะ และเผยสำเนียงเป็นเสียงอ่อน กาบขมาวิ่งวอนเสภาตอนอภร สี ก้มกาฟานธุลีคุณความดีมีสัวกวงบ่ลอยลวงเป็นห่วงแฟน ฉันเคยเที่ยวไปทั่วแฟนก็เลืองแจนแน่นเสน่ห์ และเคยอาเสวนานามเอ้ยละฟางลำจุถึงหัน พวกลูกหลานบัวริมบึงป่ามันช่วงเต็มในสวงเอ้ยบ่ลวง ลวน ด้วยคุณค่าขามาชนเคยหวังผลบ่บนเอาโอยังแนมเข้าแต่เก่ามา จำไว้เด้อพวกแม่ป้าสุมบานป้าคณะ ควรรู้จักเป็นคำใน ก่อนสิไปนอหาจาง เมืองโกสมบ่เคยแลง เรื่องเข้าป่าราคาแพงบ่เคยแลงมโน อุ่น ละแรงเชียร์ทานสนับสนุน ยังกาลุนขนาไฟ เอ้ย สถาไทย เจือบ่ลืมเด้อแฟนฟังเอ้ยเอ้ยโอ้ยน้อง เอ้ยละนาง
โอ้ยเดนางโอ้ยเดนางมาเห็นน้องสาวงามสมสาลูกสาวไผ่เดลามางามโกลื่นคนไทยอ่อนต้นปานบักต้นข้าเครือไทยอ่อนต้นปานบักต้นข้าเครือเหลือเจน้ำคนสวยดังลูกอินเทิงฟ้ามาเห็นหน้างามพอปานดาราเทวดาปั่นแต่งหัวใจชายไม่มอยยามได้พบเจอรักเธอต้องใจกล้ากล้ารักเธอต้องใจกล้ากล้าอยากถามเธอว่ามีแฟนหรือยังตัวอายสิบ่ได้ผิดหวังถ้าหากน้องนางตอบยังบ่มีรักนะตัวเองขอบอกรักนะตัวเองขอบอกบ่ตัวบ่หลอกแต่ขอรับประกันลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นเหมือนกรมธรรม์จะดูแลจนตาย ดีใจให้มาตกลงปวงใจสิได้เมียมาซ่อนบอนซ่อนบอนผู้ซ่อนบอนมาเป็นผู้ซ่อนละเคียงข้างห่วมนอนพี่และน้องผูกมิตรสัมพันธ์พี่และน้องผูกมิตรสัมพันธ์เป็นทองแผ่นเดียวกันเบิ่งสวรรค์น้ำอายน้ำอายผู้น้ำอายน้ำอายผู้น้ำอาย
โอ้ยเด้ชาย โอ้ยเด้ชายฟังคำเว้าหวานมาจนอิ่มเพราะปานน้ำมิมเดือนหาก่อนฝนว่าโอนตนคือบักตนค่ะเครือใหญ่เป็นสาวขึ้นมาแม่นบ่มีไผตองคนจองไว้บ่มาเอาจักเถื่อหรือว่าเบื่ออีน้องคนให้ทุกจนจักสิพ้นคำว่าผิดหวังจักสิพ้นคำว่าผิดหวังย่านแต่พังทลายย้อนผู้ชายคนนี้คนนี้ผู้คนนี้คนนี้ผู้คนนี้
โอ้ยเด้นางโอ้ยเด้นางขันตกลงแล้วสิขึ้นเมื่อไปขอแม่ไปก้าวผู้เฒ่าละมาเบาสู่ขอตั้งท่าจอตกแต่งสมมาตั้งท่าจอตกแต่งสมมาเงินขาดองใส่พานมากผู้เตรียมพร้อมยอมรับอายเสียวชายเป็นคู่อยู่จนว่าแกเท่าข้างบำกับบ่นี้มักผู้นี้บ่ได้มวนทั้งใดมักผู้นี้บ่ได้หมายทั้งใดสิขอนอนเคียงกายหัวมีนางคืนนี้คืนนี้ผู้คืนนี้คืนนี้ผู้คืนนี้
โอ้ยเด้ชายโอ้ยเด้ชายฟังคำเว่าสิคันเอาทุกทามาว่าอีน้องงามโกกว่าไผอายอยากได้ย้อมแต่งขันคออายอยากได้ย้อมแต่งขันคอเงินไขปอไขมันตามสัญญาไว้จัดงานเลี้ยงมงคลยิ่งใหญ่เชิญญาติพี่น้องกินข้าวหัวเพื่อนมาเป็นเพื่อนเฮียงคู่เจ้าสาวมาเป็นเพื่อนเฮียงคู่เจ้าสาวตกถึงเข้ามีผัวกับผู้ชายคนนี้คนนี้ผู้คนนี้คนนี้ผู้คนนี้
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด